เศษบอกข้าเถิดใครสวยเลิศในปฐพี
อยากฮู้ซั่นบ่
ใช่แล้ว
มึงก็ลองนัดมันมาเบิ่งติล่ะมื้ออื่นน่ะ อีใดมาช้ากว่าหมู่อีนั่นละสวย
ท่านกำลังมองหาช่างกระจกฝีมือดีอยู่หรือไม่ หากท่านกำลังมองหาต้องนึกถึงร้านเกรียงทองกระจกอลูมิเนียม เราใช้วัสดุคุณภาพติดตั้งรวดเร็ว ซื่อสัตย์ซื่อตรง ราคาคุณธรรม เรามีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี รับติดตั้งหน้าต่างบานเลื่อนบานสวิง ประตูนิรภัย ประตูอัตโนมัติ กั้นราวบันไดกั้นห้องอาบน้ำกั้นผนังห้องด้วยกระจก เพียงแค่คุณบอก เราพร้อมจะจัดให้ นึกถึงการติดตั้งกระจกต้องร้านเกรียงทองกระจกอลูมิเนียม อุดรธานี สนใจติดต่อ 088 300 2267 ที่เดียวจบ บริการติดตั้งถึงบ้านคุณ
เป็นหยังเพิ่นคือติดตั้งฮอดบ้านวะ
มึงก็สิแบกบ้านไปติดอยู่ร้านเขาบอกนี้ก็ได้
สุดท้ายนี่เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดมากะโลง กดติดตามให้นำแน่ ขอบคุณครับ